ถ้ำผาเพียง
ทีเดียวเนาะ
มาเลยมาเลย
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับครามที่ช่องคราม Channel นะครับวันนี้ครามก็มาเที่ยวนะครับอยู่ที่วัดถ้ำพระเพียงนาแก้วนะครับอยู่ที่บ้านโนนตูมนะครับตำบลบักดองอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชมบรรยากาศนะครับของที่นี่กันเลยนะครับในคลิป นี้ครับของคราม ครับตรงนี้ก็เป็นบันไดนะครับขึ้นลงนะครับก็อยู่ราวๆประมาณ เอ่อเกือบสองร้อยขั้นเลยนะครับผมตามที่ประมาณการนะครับผม ก็สวยมากครับราวก็เป็นราวเหล็กนะครับผม นะครับมาเที่ยวได้ทุกหน้าเลยครับแต่แนะนำว่าถ้าเป็นหน้าฝนเนี่ยจะเขียวขจีจะสวยนะครับผม ครับซึ่งวัดถ้ำพระเพียงนาแก้วนะครับเป็นวัดสาขาสองของออกมาจากวัดล้านขวดอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับซึ่งเป็นวัดที่สร้างด้วยขวดอยู่ประมาณล้านกว่าใบเลยนะครับ ผมแล้วก็ที่นี่ก็นะครับตัว เอ่อ อาคารศาลาก็เป็นสร้างจากขวดเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าในคลิปนี้ ว่า ความสวยความงดงามนะครับ จากขนาดไหนนะครับผม ซึ่งวันนี้เราก็มากับน้องนะครับน้องชายนะครับเอ่อชื่อช่อง YouTube นะครับเอ่อเจ๊กสามัญชน Channel นะครับผม ฝากติดตามด้วย <laughs> ไปค้นหาได้ครับผมก็ มาด้วยกันนะครับ เนี่ยนะครับเราก็ขึ้นมาได้เยอะนะครับ นี่ก็เป็นบันไดที่ลงไปนะครับหาพระพุทธรูปใหญ่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นนะครับ พญานาคทองแกะสลักนะครับผม ครับนี่ก็เป็นศาลานะครับที่สร้างจาก ขวดนะครับไม่ต่ำกว่าหลักหมื่นใบเลยนะครับผม อ่านะครับ แดดดีมากเลยครับ ตอนนี้ก็กำลังสร้างนะครับศาลาเป็นที่ร่มของพระพุทธรูปนะครับ ซึ่งหน้าพระพุทธรูปเนี่ย ก็จะเป็นพญานาคนะครับสามตัวนะครับ มีตัวทองตัวใหญ่ที่สุดอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็พญานาคห้าเศียรครับ ตัวสีเขียวนะครับ ครับแก้วนะครับผม ใหญ่มากครับ ก็ยังยังก่อสร้างไม่เสร็จนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นวิวห้วยทานะครับผม เป็นอ่างเก็บน้ำครับเพื่อใช้สอยในการเกษตรครับทำนาปรังนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องครูอาร์มด้วยนะครับตอนนี้ยอดติดตามเจ็ดร้อยกว่าแล้วนะครับฝากทุกท่านนะครับคนละหนึ่งไลค์ที่เข้ามาดูนะครับกดไลค์ให้ด้วยครับ และกดติดตามกดกระดิ่งนะครับสวัสดีครับผม